ทุกคน มามีจะพามาดูอะไร อันนี้ผล มอนสเตอร่า แล้วลูกนี้ร่วงนะคะ มาจากผลอันนี้นะคะร่วงลงมา มามีเพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้เอง วันนี้มามีจะกินให้ดูนะคะ อันนี้นะคะ บอสเคยเห็นเอิร์ธเอิร์ธสดชื่นนะคะ รีวิวนะคะทุกคนนี่คือสุก สุกเต็มที่แล้วนะคะ แกะอย่างนี้นะคะ เหมือนสับปะรดผสมกล้วย
That's it. Done. Pretty, isn't it?
Pretty.
Hmm?
ใส่ขอบนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรบัวไหมคะ
Yes.
เพื่อความสวยงามและเรียบร้อยนะคะ มันก็จะเห็นว่า ทุกคนก็จะเห็นว่าเนี่ย ขอบตรงนี้มันก็จะเรียบร้อยนะคะ ไม่เห็นรอยต่อ แต่ตรงนี้ก็เป็นการกระแทกตรงขอบ เวลาเราวางเตียงหรือว่าเก้าอี้อะไรนะคะ มันก็จะติดตรงขอบนี้มันก็จะไม่โดนฝานะคะ เนี่ยนะคะ ติดขอบ ข้างบนก็ติดข้างล่างก็ติดนะคะ
Eight twenty.
Mama, if you're wondering where I was, I was just brushing my hair to take care of my face because it's really hot.
I mightn't cut this one because I might need longer lengths. Cut the shorts and just see if I need. Out of the sun, I think. Cut the rest of it.
See? That's a paint line. That's not even nail gaps. That's how good that is. That's why, rather than doing the forty-fives, you cope it. And I may even cope, recope that one, but that's, that's what you want, like that.
อืม
Coped joins, beautiful. Yeah. Twenty, forty.
ตรงที่เป็นรอยน็อตที่เราเจาะนะคะ เราก็เอาเนี่ยนะคะมันมีสติกเกอร์สีขาวแปะทับข้างบนนี่นะคะ มันก็จะได้แบบว่าไม่เห็นรอยรอยที่เราเจาะทุกคนมันก็จะแบบนี้เลยแผ่นแทนสองชั้นนะคะ เราจะทำทั้งหมดสามชั้น นี่นะคะ อ่ะได้เลย
Fucking bastard.
เราก็จะแปะ เสร็จแล้วนะทุกคน เป็นตู้วางของนะคะ หรือว่าเป็นชั้นโชว์ก็ได้ ตรงนี้นะคะ ส่วนตู้เสื้อผ้าจะเป็นด้านในนะทุกคน ระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำ อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาชั้น เป็นตู้ชั้นสำหรับลิ้นชักนะคะ เอามาวางไว้ข้างล่างนะคะ อันนี้เราจะติดผ้าม่านนะทุกคน
Don't move.
ติดม่านแล้วนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็ติดทีวีแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับห้องนอนใหญ่สำหรับ Daddy กับ Mommy นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ถือว่าเป็น ensuite นะคะทุกคน เนี่ยนะคะ พาไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายนะคะเฟอร์นิเจอร์เข้ามาห้องนอนใหม่เร็วๆนี้นะคะทุกคน เนี่ยนะคะ ให้ดูสภาพหลังจากที่เราทำมาหลายเดือนมากนะคะ แล้วก็เป็นหลายงานงานค่อนข้างใหญ่นะคะ ห้องนี้ถือว่าเป็นห้องใหญ่สุดแล้วก็ยุ่งยากนะคะ เพราะว่ามีเครื่องสุขภัณฑ์หลายอย่างนะคะ ที่เราต้องต้องติดตั้งนะคะ นี่ค่ะ ออกจากห้องน้ำนะคะ ก็เดินผ่านตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เป็น walk-in robe นะคะ ออกมาตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ ทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้สำหรับชั้นวางของค่ะ แล้ววันนี้ก็คือเอาเฟอร์นิเจอร์มาแล้วนะคะทุกคน ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวนบ้านหมามีเนี่ยปลูกอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือลูก passion fruit นะคะ หรือว่ากระทกรกฝรั่งนะคะ อันนี้ก็ปลูกไว้นะคะ ตรงระเบียงบ้านนะคะ ปีนี้มีสองลูกนะทุกคนเป็นคนละพันธุ์นะคะ เป็นลูกพอสุกแล้วเป็นสีม่วง แล้วก็อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ ตรงระเบียงบ้าน แล้วก็พามาดู เดี๋ยวไล่ไปทีละจุดเลยนะทุกคน เราจะปลูกคะคะกันนะคะ เป็นสวนผสมนะคะ อันนี้เป็นกอตะไคร้นะทุกคน คืองามมาก แล้วนี่ก็คือกล้วยนะคะ กล้วยนะคะ เอาไว้กินได้ประดับได้นะคะ ข้างๆสระ แล้วข้างหลังนั้นเป็นต้นแอปเปิลนะทุกคน แล้วก็ดอกไม้นี้เป็นพฤกษาสวรรค์นะคะ Bird of Paradise แล้วอันนั้นอีกต้นหนึ่งข้างในนะคะ เป็นแอปเปิลนะคะ แล้วก็นี่มะละกอนะคะ อันนี้เป็นส้ม ต้นนี้เป็นมะม่วงนะทุกคน กระถิน อันนี้เป็นมะเขือนะคะ มะเขือเปราะนะคะ มามีก็เก็บไป เก็บลูกไปหมดแล้วนะคะ มีให้เห็นอยู่ลูกนึงนะทุกคน นี่ยังเหลืออยู่นะคะ ตรงนี้เป็นซุ้มตำลึงนะคะ มามิไม่ตัดทิ้งนะคะ เอาไว้เก็บกินนะคะ พอมันรกก็ตัดทิ้งนะคะ แต่มันขึ้นแบบง่ายมาก แล้วอันนี้คือ กระเพราแดงนะทุกคน กระเพราแดงของบอสนี่มีอยู่ สี่ต้นด้วยกัน นี่นะคะ ก็จะมีความรกๆนิดนึงนะคะ แล้วนี่เป็นมะนาว มะนาวที่ว่าลูกเนี่ย เนี่ยเทียบให้ดูนะคะ ว่ามันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ นี่นะคะ โหทุกคน นี่ เห็นไหมคะ ความใหญ่ของมันใหญ่มาก นะคะ แล้วก็นี่ พริก นะคะ ต้นพริก อันนี้ก็พริก พริกนี่ขึ้นเองเลยนะคะ บอสก็จะโยนนะคะ เด็ดแล้วก็โยนเพราะว่ากินไม่ทันนะคะ ทุกคน นี่ก็เป็นมะม่วงนะคะ นี่นะคะ แล้วนี่ก็คือสวนนะคะ สวนบ้านบอสนะคะ ปลูกเองกินเองนะคะ ผสมกันไปนะคะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบ แล้วก็นี่คือสับปะรดนะคะ ลูกเล็กหวานมาก บอสก็เอามาปลูกไว้ อันนี้เป็นผักบุ้งนะทุกคน แล้วก็นี่เป็นใบชะพลูนะคะ กับพริกนะคะ เนี่ยแหละค่ะทุกคน สวนของบอสนะคะ ให้ดูบริเวณรอบๆ พอกินนะคะทุกคน มีแค่นี้ก็คือพอกินนะคะ นึกอยากกินก็ลงมาเด็ดนะคะ มาทำกับข้าวไม่ต้องไปซื้อนะคะ เพราะบางทีเราไปที่ร้านเนี่ยมันก็ไม่มีขายนะคะ นี่นะทุกคน